ต้มน้ำเดือดๆใส่เกลือพี่น้อง เส้นเส้นยาวหมดพี่น้องเส้นสปาเกตตีใส่เส้นอันนี้ ใส่หมดเลยนะเลย ต้มรออีกสักพักหนึ่งพี่น้องแล้วก็จะมารอ สักพักหนึ่งเราก็จะรอว่าได้มักเส้นแบบใดนิ่มส่ำใดเด้อพี่น้อง ปิดฝา เฮ็ดแล้วจั่งค่อยลืมถ่ายพี่น้อง ใส่ไอ้ เนย เนยใส่เนยเสร็จแล้วก็ใส่หัวหอมพี่น้องแล้วก็ผัดเส้น รวนรวนเส้น รวนเส้นให้หอมพี่น้อง เส้นที่เราต้มไปเมื่อกี้นี่เนี่ยรวนเส้น รวนเสร็จแล้วน้ำเส้นก็ เส้นทุกเส้นก็นั่นเนาะไอ้เนยก็นั่นแล้วพี่น้องเราก็จะมาลงของ มันก็ใส่ผงผักเข้าไปเสร็จแล้วพี่น้องเราก็จะมาพี่น้ำซอสพี่น้อง น้ำปรุง อันนี้อาหารอิตาลีพี่น้อง จ้ะ ใส่เกลือใส่พริกไทยพี่น้อง เดี๋ยวสีสันตาแซ่บบ่พี่น้อง เราก็จะมาเพิ่มสูตรพี่น้องใส่นี่ใส่ชีสพี่น้อง บ่ได้ใส่บ่ได้ซื้อชีสอันที่แบบไป เขาอันนั่นมาแล้วใส่มาแล้วเอาชีสที่เรากินกับขนมปังนี่ล่ะ จ้ะ เปลี่ยนบรรยากาศเปลี่ยน อาหาร จ้ะ เครื่องปรุงก็บ่มีหลายหยังดอกพี่น้อง ผงผัก เกลือ อยากให้แซ่บๆก็ใส่ไอ้เนยหลายๆพี่น้อง ใส่เนยหลายๆ อยากเหนียวๆก็ใส่ชีสหลายๆอบไว้จักพัก นี่จ้ะ ใส่ชีสแล้ว ชีสละลายแล้วก็จะเป็นออกข้นๆเหนียวๆนั่นล่ะพี่น้อง จ้ะ แซ่บๆจ้า เบิ่งเลยจ้า ตาแซ่บบ่ น่าอร่อยจ้า